ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ในกิจกรรมของ อิซางิวิวกงล้อสุ่มอิซางินั่นเองนะครับ ตัวประกอบ ซึ่ง ผมอะเตรียมมาแค่ 2,000 ผมกะจะมาเอาแค่ชุดเนี่ยแหละ แล้วก็ที่ผมคาดหวังก็คือปืน ถ้าปืนออกจะดีมาก ถึงตอนนี้มันจะมีวันที่ผมสุ่มนะครับ จะมีกิจกรรมนี้เข้ามาใหม่ ก็คือจะได้ปืนแน่นอน แต่ ไม่อยากได้ดิ <laughs> มาเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าครับ ครั้งที่หนึ่ง จัดไป ต่อเสียงหน่อยนะครับ เขาบอกว่าถ้าเราไม่สคริปต์นะ ดวงมันจะดี ผมว่าเขาโกหกครับ ตอนนี้มี18พอไหมเนี่ย ไปรอบที่สอง สคริปต์มาหน่อยแล้วกัน36แล้วครับ ได้มา18อีกแล้วเนาะ ถ้าไปอย่างนี้ผมว่าผมไม่พอนะเนี่ย ได้มาอีก18โอ้โห ไปครับ เหลืออีกไม่ถึง10ครั้งแล้วนะ ไป เฮ้ย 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 เอ้าทุกคน เดี๋ยว เฮ้ย เอาหวานเจี๊ยบทุกคนโอ้โหไปครับเอาท่าเลยครับจังหวะนี้ ตอนได้ปืนมาด้วย ครบ80แล้ว เฮ้ยทุกคนหวานเจี๊ยบว่ะ เฮ้ยทุกคนลุกเลยทุกคนจริงจังจริงจังไม่จริงโจ้โอ้โห เฮ้ย เฮีย เปิดไปครับ1วัน อ๋อ เปิดไปเลยโอ้โห 2,000 เพชรอะทุกคน ใส่เลยครับแล้วก็ เราจะไปที่ปรับแต่ง นี่ ครับผม ส่วน 1,000 เพชรที่เหลือเนี่ยผมจะเก็บไว้รอสุ่มนางหงีนะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะได้ภายใน 1,000 เพชรแบบนี้อีกหรือเปล่านะครับทุกคน โอ้โหขนลุกเลย อ๋อ ซึ่งหงีล้างหัวคมครับ แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ย ผมข้ามนางหงีดีไหมผมไม่อยากได้ชุดตรงนี้นะผมอยากได้แค่ตรงนี้เลย มาดูกันว่า เขาจะใจดีกับผมหรือเปล่านะครับกาลิน่าผมขอแค่ไอบอลครับ อือหือไม่ได้ครับผม ขอแค่ไอวอลครับผม 3 4 5มันน่าจะดับปืนนะรอบนี้อือหือ ไอวอล สวยครับ โอเค ได้ภายใน3รอบ ไป ส่วนที่เหลือ900กว่าเพชรนี่ผมจะไปสุ่มนางงีนะ เก็บไว้สุ่มนางงี อ๋อ มาแล้วครบเซตเลย skin ปืน ของตัวเนี้ย Bluelock อ่ะ ผมมองว่ามันสวยมากนะครับ ใครที่อยากได้นี่ไม่ควรพลาดนะ feeling ประมาณเหมือนเนี่ย เหมือนลูน่าเลยที่มีเอฟเฟกต์ใหญ่ๆ แบบเนี้ย ใครที่ชอบก็จัดกันได้นะครับ ส่วนตัวผมชอบนี่มากกว่า เนี่ยชอบลูน่ามากกว่า ครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ผมดวงดีมากเลย ไม่เคยคิดว่าจะดวงดีกับเกมนี้จริงๆเอาครับไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปหน้าจะเป็นการรีวิวชุดนะ ครับขอบคุณครับบ๊ายบาย